เดี๋ยวเรามาถักเอวกันเลยนะคะ การถักเอวจ้ำอะค่ะลายก็จะคล้ายๆคอค่ะ คือครูต่ายก็จะถักลายโปร่งมา แล้วก็จะเก็บริม ด้วย ลายแบบนี้นะคะ อันนี้คือช่วงคอนะคะ เมื่อพลิกกลับมา ตรงนี้ก็คือช่วงเอวที่เราจะต่อให้มันเป็นเอวจ้ำนะคะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นด้านริมที่เราเย็บตะเข็บติดกันนะคะ พอมันเหลือไหมเยอะแบบนี้นะคะ ครูต่ายก็เสียดาย ครูต่ายก็จะไม่ตัดทิ้งค่ะ ก็จะต่อไหม แล้วก็จะได้ใช้ไหมเส้นนี้ถักต่อไปได้เลย วิธีต่อไหมนะคะ ก็คือเราก็ผูกเงื่อนพิรอด หรือว่าผูกเงื่อนตายยังไงก็ได้นะคะ เงื่อนพิรอดของครูต่ายก็คือขวาทับซ้าย แล้วก็ซ้าย ทับขวา แล้วก็สอด นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่ง แล้วเราก็ดึง ซึ่งมันจะแน่นนะคะ มันจะไม่หลุด แล้วปมตรงนี้มันก็จะค่อนข้างเล็ก พอเรามีปลายอย่างนี้ค่ะ เวลาเราถักอะค่ะ เราก็ถักทับไปเลย พอเราได้ไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นกรณีที่บางทีเราถักไปในส่วนอื่นนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นส่วนนี้นะคะ ในส่วนอื่นนะคะ ที่เราถักแล้วเรา ในกรณีที่ได้หมดแล้วเราต้องการต่อได้ก็ใช้วิธีนี้เช่นกันนะคะ อันนี้เราก็มาเริ่มที่ลายโปร่งนะคะ ครูต่ายก็จะจิ้มลงไปที่ฐานก่อน เกี่ยวไหมขึ้นมามีห่วง แล้วก็ถักโซ่3 1 2 3 บวกอีก1ก็เป็น4นะคะ แล้วก็ถัก ตรงนี้เว้นไปเลยค่ะ เว้นไปเลยแล้วก็มาถัก ลายเฉพาะที่เป็น คล้ายๆพอหนึ่งคอเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นคนละแนวกัน เนี่ยค่ะ ถักไปเลย แล้วก็ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราก็จะทับมันไป เราก็พันไปก่อน อันนี้ก็ double crochet เสร็จ1ตัวแล้ว ต่อไปก็โซ่1 โซ่1 แล้วเราก็ ตรงนี้เราเว้นไปเลยนะคะ แล้วก็มาจิ้มที่ตรงนี้เลย ก็ถัก double crochet แล้วก็โซ่1 double crochet มันก็จะเป็นลายโปร่ง แต่ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะคะ อันนี้ก็โซ่1 แล้วก็ double crochet ตรงนี้เราก็เก็บเข้ามาในลายของเรา เก็บเข้าไปจนสุดๆเท่าที่จะเก็บไม่ได้เลยค่ะ แล้วพอมันมีลายโผล่มาเราก็ค่อยมีปลายริมโผล่มาเราก็ค่อยเล็มมันออก อันนี้มันก็จะแน่นแล้วนะคะ ก็ โซ่หนึ่ง ก็ double crochet มันจะสอบลงนิดนึงนะคะ โซ่หนึ่งเนี่ยค่ะ มันจะเล็กลงนิดนึง แถวที่เราตั้งต้นใหม่ มันจะต้องเล็กลงค่ะ เพราะว่าเราอยากให้มันเป็นเอวจั๊มใช่ไหมคะ โซ่หนึ่ง คือถ้าเราต้องการให้แถวที่เรากำลังจะถักเท่ากับอันนี้ค่ะ มันจะต้องเป็นโซ่สอง แต่ว่าอันนี้ครูต่ายก็อยากให้มันค่อยๆสอบลงนิดนึง หลุดเอาใหม่ค่ะ พันหัวเข็ม จิ้มไปที่ฐานนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเป็นลายโปร่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงตรงสาบนี้ก็เช่นกัน มาถึงตรงสาบนี้ค่ะ เราก็จะถัก ไปที่จุดนี้นะคะ นี่ค่ะ double crochet โซ่หนึ่ง แล้วก็มา double crochet ตรงนี้ แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ double crochet ตรงนี้ แล้วก็ double crochet ตรงนี้ เดี๋ยวครูต่ายกลับมาถักให้ดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราถัก โปร่งมาจนกระทั่งเจอส่วนที่เป็นสาบหน้าหรือสาบหลังแล้วนะคะ พอหนึ่งคอที่เราถักเนี่ยค่ะ พอหนึ่งคอโซ่หนึ่งเนี่ย มันจะอยู่เหมือนตรงหัวของพอหนึ่งคอตอนที่เราถักสาบอะค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ เราจะถักพอหนึ่งคอตรงนี้ โซ่หนึ่ง แล้วก็จะเป็นตรงนี้ โซ่หนึ่ง แล้วก็เนี่ยค่ะ มันจะตรงกับแถวแบบนี้ค่ะ โซ่หนึ่ง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย เป็นแบบนี้ อย่างนี้พอจะเข้าใจไหมคะ เนี่ยค่ะ ตำแหน่งที่เราจะลง แล้วหลังจากนั้นเราก็ถัก ตามปกติเลย มันก็จะตรงกันแล้วค่ะ มันก็จะตรงกันแล้ว แล้วเราก็ถักจนรอบเลยนะคะ แล้วก็ มาจบแถวตรงนี้ก็ด้วยวิธี ลอดห่วงในโซ่ที่3 ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ความกว้าง ของขอบเอวจ้ำตามที่เราต้องการ แล้ว เราจะถักเพิ่มอีกสัก1หรือ2แถวเพื่อเป็นสายผูกนะคะ ยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูคลิปต่อไปนะคะ สรุปว่าขอบเอวจั๊มนะคะ จากตรงนี้ลงมาตรงนี้ครูต่ายทำความกว้างแค่นี้นะคะ แล้วก็ขอบเอวที่เดิมเนี่ยตั้งใจว่าจะถักเป็นลายเหมือนรอบแขนแบบนี้ ตอนนี้ครูต่ายก็คิดว่าอยากจะ ลองทำเป็นชายฟรุ้งฟริ้ง แบบนี้ดูบ้างนะคะ มันก็จะได้เปลี่ยนสไตล์ดูนะคะ ทีนี้ที่ครูต่ายลองทำเนี่ยค่ะ ลองเริ่มมาสัก 2-3 เนี่ยนะคะ 2-3 ชายเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆลองเลือกดูนะคะว่า ถ้าเราถัก แล้วเราเว้น อันนี้ก็คือเราถักขาเสร็จแล้วเราก็มาถักดอกไม้ แล้วเราก็จะมาเชื่อมตรงนี้โดยที่เว้นช่องตรงนี้ มันก็จะได้ห่างๆแบบนี้ แต่ถ้าไม่เว้น มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ลองเลือกดูได้ว่าจะทำแบบเว้น ให้มันโปร่งหน่อย หรือว่าจะทำแบบชิดกันก็คือไม่เว้นเลยนะคะ ก็ ทำทุกช่องเลย นะคะ อันนี้ทำให้ดูแล้วเดี๋ยวคุณต่ายจะเลาะออก แล้วก็จะเริ่มทำไปพร้อมกันใหม่ นะคะ ก็อันนี้ไม่ยากค่ะ แล้วก็อเนกประสงค์มากเลย เราสามารถที่จะไปใช้กับ ชายครุยเสื้อ แล้วก็ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ได้เลยนะคะ แทนที่จะเป็นพู่ที่เป็นเส้นๆธรรมดาค่ะ เราก็ถัก เป็น พู่ดอกไม้ เป็น ตุ้งติ้งดอกไม้แบบนี้ค่ะ ได้ด้วย อันนี้ครูต่ายก็ จะดึงออกแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีถักชายครุยดอกไม้นะคะ อันนี้พอเราถักเสร็จแล้วเราก็มาเชื่อมแถวด้วยการลอดห่วงลอหอหรือว่า slip stitch นะคะ ก็คือจิ้มไปโซ่ตัวที่ 3 1 2 3 เกี่ยวไหมลอดทุกห่วงที่อยู่ในเข็มออกมาให้หมด เป็นอันว่าจบแถวที่แล้ว ต่อไปเราก็จะทำ ชายครุยดอกไม้นะคะ ครูต่ายขออนุญาตปรับกล้องให้ชิดลงนิดนึง ครูต่ายจะเริ่มถักโซ่ 12 เพื่อเป็นขาของดอกไม้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ถ้าต้องการให้ยาวกว่านี้ก็เพิ่มได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่า2ด้านต้องเท่ากัน อันนี้เป็นขาของดอกไม้ 12 แล้วนะคะ ต่อไปก็ เป็น เราจะถักโซ่เพิ่มอีกตัวหนึ่งเพื่อเป็นเกสรดอกไม้นะคะ คือโซ่ตัวที่ 13 ค่ะ แล้วก็เอานิ้วด้านนี้จิกเอาไว้ แล้วก็ถักเพิ่มไปอีก 5 เพื่อเป็นกลีบดอกไม้ 5 เสร็จแล้วเราก็จะมาลอดห่วง ที่โซ่ตัวที่13ที่เราจิกเอาไว้อะค่ะ จิ้มลงไปแล้วก็เกี่ยวไหมลอดทุกห่วงที่อยู่ในเข็มออกมาให้หมด เราก็จะได้กลีบแรกแล้วนะคะ กลีบที่2 1 2 3 4 5 แล้วเราก็มาลอดห่วง ทีนี้ถ้าเราลอดห่วงที่ตรงนี้ค่ะ มันก็จะดูโหว่โหว่ออกไปเรื่อยๆ ดังนั้นให้เราจิ้มที่โซ่ตัวแรก จิ้มที่โซ่ตัวแรกลงไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ โซ่ตัวแรกแล้วค่อยลงไปที่รูโหว่ มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะแข็งแรงขึ้น แล้วก็ลอดออกมา หลุดอีกแล้ว อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยนะคะ โซ่ตัวแรก แล้วก็จิ้มลงไป มันก็จะได้มี2ห่วง มันก็จะแข็งแรงขึ้น มันจะช่วยยึด ก็เกี่ยวไหมลอดทั้งหมดออกมาเลย ก็จะได้กลีบที่2 ต่อไปก็5โซ่ 3 4 5 อันนี้เราจะทำกลีบที่3 เช่นกันค่ะ แล้วก็จะเกี่ยว โซ่แรกนิดนึง แล้วก็ค่อย ลงไปเกี่ยวตรงรูโหว่ หรือตรงไหนก็ได้อะค่ะ ที่มันอยู่ตรงกลางแล้วมันช่วยให้มันแข็งแรง อันนี้เราก็จะได้ดอกไม้3กลีบแล้ว เราก็ต้องทำขาให้เท่ากับขาแรกก็ต้อง12เท่ากัน 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แล้วเราก็มา slip stitch ถ้าเราต้องการทีๆเราก็ลงช่องนี้ แต่ว่าครูต่ายอยากได้โปร่งนิดนึง ครูต่ายก็จะเว้นช่องสี่เหลี่ยมนี้ไป แล้วก็ไปลงช่องถัดไป ก็ slip stitch เราก็จะได้ละขาหนึ่ง นะคะ ซึ่ง ตรงนี้เราปรับได้ เราเพิ่มจำนวนได้ เพิ่มลดได้ ซึ่งสองข้างนี้เท่ากัน กลีบดอกก็เช่นกัน ถ้าเราอยากได้กลีบกว่านี้จาก5แล้วก็เป็น7ก็ได้ ก็สามารถเพิ่มลดได้เช่นกันนะคะ ทีนี้พอเรา slip stitch แล้ว เราก็เริ่มใหม่ค่ะ โซ่ 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แล้วก็ 13 เป็นเกสรก็จิกเอาไว้ แล้วก็ 5 1 2 3 4 5 แล้วก็ slip stitch แล้วก็โซ่5 3 4 5แล้วก็ slip stitch เห็นไหมคะมันจะยืดออกเราจึงต้องจิ้ม ตรงนี้ จริงๆมันจิ้มไม่ยากนะคะแต่ว่าพอดีต้องถ่ายคลิปมันก็เลยจับไม่ค่อยสะดวก เนี่ยค่ะ เราก็เกี่ยวลอดออกมาให้หมดกลีบที่2แล้วก็กลีบที่3ก็โซ่5 3 4 5แล้วก็ slip stitch เกี่ยวลอดออกมาให้หมด พอได้3กลีบแล้วก็โซ่12 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วก็เว้นช่องหนึ่ง เว้นช่องนี้มา slip stitch ที่ช่องนี้ เว้นช่องนี้นะคะมารอห่อที่ช่องนี้ เนี่ยค่ะ จะได้แบบนี้ เสื้อเราก็จะมีชายตุ้งติ้งตุ้งติ้ง ไปจนตลอดแถว แล้วก็เริ่มถักใหม่ค่ะ โซ่12เริ่มถักขาแรกใหม่ อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนวนมาจบ อีกด้านหนึ่งเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่ามัน คือให้มาจบตรงนี้เลยอะนะคะมันเวลาที่เราจบอะค่ะมันจะพอดีไม่พอดีหมายถึงตัวช่องเนี่ยค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เดี๋ยวครูต่ายทำให้ดูอีกชุดหนึ่งนะคะแล้วก็13 13เป็นเกสรแล้วก็กลีบแรก 1 2 3 4 5 slip stitch กลีบที่2 1 2 3 4 5 slip stitch กลีบที่3 2 3 4 5 slip stitch ก็โซ่12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วก็มา slip stitch เว้นช่องนี้มา slip stitch ช่องนี้ เนี่ยค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะคะเราก็จะได้ชายครุยดอกไม้ที่ฟรุ้งฟริ้งน่ารัก เอามาใช้ ถักตกแต่งชายเสื้อชายผ้าพันคอชายผ้าคลุมไหล่ของเราได้นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้ว เรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ